ทองเข้าใหม่อาทิตย์นี้นะคะ เพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบงานสไตล์เซียนนะคะ มาเติมนะคะ ประปรายเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สินค้ายอดฮิตนี่สัปดาห์นี้นี่ค่ะเล่มาแล้วนะคะ ข้อมือ2 บาท 3 บาท แล้วก็ 5 บาทนะคะ มาเติมแล้ว เป็นลายที่คนชอบมากๆนะคะ ตัวลายนะคะเต็มหน้าเลยอ่ะซอให้ดูนะคะ ยืดหยุ่นดีงามมากนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะใส่แล้วเต็มไม้เต็มมือสวยดูดีมากเลย
ลายต่อไปนะคะเป็นลายที่บอกว่าสะพรึงมากค่ะเป็นงานสั่งทำพิเศษที่ซ้อตั้งใจทำมานะคะน้ำหนัก3บาทแต่หน้ากว้างดุจ10บาทเธอคือดูดีมากแล้วทำมาตั้งแต่ไซส์16เซนนะคะไปจนถึง21เซนค่ะหน้ากว้าง3บาทแบบเต็มๆแบร์เบนพรีเมียมค่ะ ของเขาดีจริงโรงงานนี้เขาทำถึงมากเลยนะคะอ่ะเราไปดูเส้นต่อไปค่ะสำหรับน้ำหนัก2บาทที่ห้อยพระได้3องค์ลายใหม่มานะคะ ลายนี้นะคะชอให้ชื่อว่าลายหวายสอดไส้ค่ะสวยแน่นเป็นเหมือนลายหวายนะคะแต่ว่าสอดไส้2ชั้นด้านในแข็งแรงตุ๊บตับมากส่วนน้ำหนัก3บาทนะคะห้อยพระได้3องค์มาแน่นค่ะลายมีนามีใจ ลายหวายราชันแบบห้อยองค์เดียวก็มานะคะ3องค์ยังไม่หมดค่ะเอามาต่อนะคะลายนี้เขาเรียกว่าลายสรวิทย์นะคะแบบเวอร์ชั่นแบบตันค่ะแล้วก็ลายต่อไปนะคะลายโฟทวินค่ะต่อด้วยลายหวายสอดไส้นะคะ3บาท3องค์ก็มาเท่ๆดูดีมากมี choice ให้เลือกเยอะนะนี่เป็นลายใหม่นะคะต่อไปลายหวาย CD ค่ะมีการตัดเหลี่ยมตัดมุมเบาๆนะคะอารมณ์นี้คือต้องบอกว่า3บาท3องค์มาเยอะมากรอบนี้ส่วนใครที่ชอบงานแบบพรีเมียมนะคะงานตันนะคะแน่นจริงคือหวาย twin ค่ะ5บาท3องค์มาเติมของแล้วนะคะมาเติมทีไรแป๊บเดียวหมดทันทีนะคะหวาย twin ก็คือจะมี2ลาย2เส้นนะคะอยู่ในลายเดียวกันอยู่ในคอเดียวกันนะคะได้อารมณ์แบบพรีเมียมสุดๆต้องเป็นโรงงานนี้นะถักทอแน่นมากมีทั้งแบบเวอร์ชัน5องค์นะคะแล้วก็เวอร์ชันแบบ7องค์นะคะน้ำหนัก10บาทค่ะเดี๋ยวซ้อใส่ให้ดูดีกว่านะคะเวอร์ชันแบบ10บาทนะคะ7องค์นะห่างกันดีมากนะคะโอ้โหตำแหน่งที่ซ้อระบุมานะคะได้โชว์พระทุกองค์สวยๆอย่างนี้เลยและความยาวสั่งทำมาพิเศษค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบลายแบบตันๆนะคะซอขอแนะนำค่ะลายโดนัทนะคะลายนี้โดนัทยังไม่รู้นะคะซอทำมาตั้งแต่น้ำหนัก2บาท3บาท4บาท5บาทนะคะสวยๆแบบยาวๆนะคะลายตันตัวตึงของลายที่คนที่เป็นเซียนพระที่ชอบใส่ไม่เหมือนใครต้องเจอลายนี้นะคะห่วงต่างๆสามารถใส่พระได้ตามชอบค่ะนะคะเดี๋ยวซอใส่ให้ดูสักเส้นหนึ่งก่อนละกันนะคะเป็นไซส์น้ำหนัก5บาทค่ะ5บาทซอใส่นะคะให้ชมค่ะความยาวก็ประมาณ 28-30 นิ้วนะซอไม่แน่ใจเดี๋ยวมาเช็คหน้าร้านกันอีกทีนะคะแข็งแรงตุ๊บตับมากแม่นะคะห่วงต่างๆห้อยพระได้ตามชอบนะคะลายนี้ไม่โหลไม่ซ้ำใครชอบงานไม่โหลไม่ซ้ำต้องมาค่ะ และงานสั่งพิเศษลายที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วลาย cable chain ค่ะ cable chain ตามแบบฉบับที่เป็นของที่ร้านนะคะซอทำแบบห้อย 8 องค์ไปเลยค่ะ หน้า 7 หลังอีก 1 นะคะ เป็นลายตันตุ๊บตับมากนะคะ ตัวห่วงจะเป็นเหมือนงานโซ่นะคะ ทรงไข่ทรงรีนะคะ ด้านหน้าประดับได้ 6 นะคะ เอ้ยด้านหน้าประดับได้ 7 เสริมหลังอีก 1ทำมาตั้งแต่น้ำหนัก 3 บาท 4 บาท 5 บาทนะคะ แล้วก็ 7 บาท แล้วก็ 10 บาทค่ะอุ๊ยรอบนี้เอาให้ตึงกันไปเลยค่ะ ใครชอบงานแบบแน่นระดับไหน ใครพร้อมแบบไหนจัดนะคะ เดี๋ยวซ้อลองเส้น 10 บาทให้ชมนะคะ 8 องค์หมายความว่า 1 นะคะ ด้านหลังได้ 7 นะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วก็ต่อด้านหลังอีกเป็น 8 นะคะ เป็น 8 องค์ ใครอยากจะเสริมองค์ไหนเพิ่มก็ modify หน้าร้านได้อีกนะคะ ดูสิคะ โอ้โห คลึงคลึงแบบนี้ได้ สวยงาม ทิ้งตัวดี ถอดเคลี้ยงได้หมดเลยนะคะ อย่าเคลี้ยงให้ซ้อนนะคะ เดี๋ยวซ้อนไม่คืนนะส่วนงานอารมณ์แบบ2กษัตริย์ต้องยกให้ลายนี้ค่ะ บิดตามาค่ะ งาน2สีใส่ให้อารมณ์แบบสไตล์แบบอิตาลีนะคะ บิดตามารอบนี้มาตั้งแต่ไซส์น้ำหนัก 3 บาทนะคะ 4 บาทแล้วก็ 5 บาทค่ะ มาทุกไซส์ให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลยนะ ส่วนลายที่ยอดนิยมตลอดกาลไม่น่าเชื่อว่าลายนี้คนนิยมมากๆ คือลายโซ่เรือตันสไตล์สายฝอค่ะ 2 บาท 3 บาทนะคะ แล้วก็ 5 บาทนะคะ แล้วก็ไซส์ 10 บาทก็ยังมีค่ะหน้าร้าน เอ้าดูสิคะ เติมกันไม่หวั่นไม่ไหวลายนี้ลายตันตัวตึงอีกเช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบลายไหนใส่ได้เลยอ่ะซอใส่ 10 บาทให้ชมดูดีไหมลายตันจริงๆนะ เป็นงานที่แบบว่าดูแบบเส้นแบบกลางๆนะคะ เพียงแต่ว่าช่องไฟมันอาจจะดูเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละช่องไฟเนี่ยคือเป็นลายตันแท้ๆนะคะ น้ำหนัก 10 บาทก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ โอ้รอบนี้มาแบบสนุกมาก ลายตันจริงๆนะคะ ทุกเส้นทุกน้ำหนักเลย ใครที่ชอบตันๆเล็กๆ แข็งแรงดีๆ มีสไตล์ไม่ซ้ำใครไม่โหลปักหมุดหาซอได้เลย นี่ของเพิ่งลงนะ เช็คสต็อกก่อนมาหน้าร้านด้วยนะคะ